และที่สำคัญคือตาเด่นหันมาแต่หัว แต่ตัวหันไปอีกฝั่งหนึ่ง เหมือนหันหัวไปข้างหลังนะครับ แต่ตัวไม่หันมาด้วย สวัสดีครับ เบิร์ดพาหลอนครับผมสำหรับวันนี้เป็นวันพุธนะครับ EP นี้ผมจะมาเล่าเรื่องของคุณนบเขาได้เจอเรื่องราวเกี่ยวกับ การนอนเฝ้าศพครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการนอนเฝ้าศพ ผมจะไม่เกริ่นเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปฟังเนื้อเรื่องกันเลยแล้วกันครับ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตาม ใกล้จะถึง 2,000 คนแล้วครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ติชมรายการได้เลยนะครับ และเรื่องเล่าต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องไม่จริง ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ และฟังด้วยความบันเทิงเนาะ ไปเลยครับทุกคน คุณนบได้เล่าว่าตัวเขาเป็นเด็กต่างจังหวัดอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บ้านเขาห่างจากตัวเมืองประมาณ20กว่ากิโล รอบบ้านก็จะมีต้นไม้นึกถึงฟิลชนบทนะครับ จะมีต้นไม้เยอะๆ บ้านก็ชาวบ้านก็จะอยู่ห่างกันไม่ไกลนัก แต่ก็ไม่ค่อยติดจะไม่ติดกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่า คุณนบเนี่ย เขาอยู่กับครอบครัวจำนวน4คน มีตัวเขาด้วยพ่อแม่และก็น้องชาย แล้วก็มีเพื่อนบ้านหนึ่งหลังคือตาเด่น บ้านติดกันเลยนะครับ แต่ตาเด่นเนี่ยจะเป็นคนอุปนิสัยที่แบบ จะไม่ค่อยสุงสิงกับใครครับ เขาอยู่ตัวคนเดียว เพราะว่าเมียเขาอะเสียชีวิตไปแล้ว และลูกเขาก็ไม่มี เขาก็เลยต้องอยู่ตัวคนเดียว และก็ไม่มีญาติที่ไหน ตาเด่นก็จะ ค่อยๆมาสุงสิงกับชาวบ้านครับ ก็ มีหน้าที่แค่เพียงว่า ออกไปหาปลากลับมาทำกับข้าวแล้วก็อยู่แต่ในบ้าน ก็เจอกันบ้างก็คุณนบบอกว่าก็เจอกันบ้างก็พูดคุยตามปกติเลยครับ เหมือนเขาจะเอ็นดูคุณนบเป็นลูกเป็นหลานเลยด้วยซ้ำนะครับ แกเหมือนแบบว่าเขาคงจะเหงาๆอะไรครับ จน อยู่มาวันหนึ่ง ชาวบ้านบอกว่า ตาเด่นเสียชีวิต ด้วยโรคประจำตัว คุณนบก็บอกว่าไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าตาเด่นมีโรคประจำตัวอะไร ชาวบ้านก็รวมตัวกันแบบจัดงานศพเล็กๆให้กับตาเด่น เพราะว่าตาเด่นเขาไม่มีญาติ ก็จัดงานเล็กๆในวัดหนึ่งที่อยู่แถวนั้น คืนแรก ไม่มีอะไร คืนที่สองคุณนบเล่าว่าพระสวดอยู่ไฟดับทั้งวัดเลย ดับนานจนชาวบ้านที่เขารอสวดก็เริ่มทยอยกลับบ้านกันครับ คุณนบบอกว่าแล้วพ่อเขาก็เดินเข้ามาบอกว่าให้คุณนบ นอนเฝ้าศพกับเณรอีก4รูป และก็สัปเหร่ออีก1คน คุณนบก็ ยินดีได้เพราะว่า โดยส่วนตัวคุณนบเขาไม่ค่อยกลัวผีเขาไม่ค่อยเชื่อตอนนั้นเขาเป็นวัยรุ่นพอถึงเวลาที่นอนเฝ้าศพปุ๊บไฟเขาก็ปิดมืด มีความสว่างเพียงอยู่ที่แค่หน้าศพเป็นแสงเทียนครับที่จุดอยู่2เล่มก็แสงสว่างก็จะมีอยู่แค่นั้น ข้างหน้าศพหน้าโลงศพคุณนบเล่าว่านอนไปได้สักพักหนึ่ง กำลังจะเคลิ้มเคลิ้มหลับได้ยินเสียงมาจากโลงศพ ก็แก๊กก็แก๊กก็ไม่เอะใจ ก็คิดว่าคงเป็นแมวหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ไม่กลัวเนาะเลยไม่ได้คิดไปในเรื่องนั้นอีกสักพักหนึ่งแกเล่าว่า คราวนี้ได้ยินเสียงดังขึ้น ก็เลยตัดสินใจ ลืมตาหันไปดูว่ามันเสียงอะไรมันดังจังเลยเขาจะนอน ปรากฏว่า เขาเห็นเป็นร่างชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าโลงศพ เขาคิดว่าคงจะเป็นสัปเหร่อแหละเพราะว่า คงสัปเหร่อก็คงจะคิดว่าเสียงอะไรลุกมาดูอะไรประมาณนี้แต่ปรากฏว่าร่างนั้นน่ะค่อยๆหันหลังมา ค่อยๆหันหลังมาเหมือนหันมาสบตากับคุณนบ คุณนบบอกว่าหัวใจแทบวาย ใบหน้าที่เขาเห็นนั่นคือตาเด่นครับ และที่สำคัญคือตาเด่นหันมาแต่หัว แต่ตัวหันไปอีกฝั่งหนึ่ง เหมือนหันหัวไปข้างหลังนะครับแต่ตัวไม่หันมาด้วย โอ้โห คุณนบเล่าว่า เหมือนช็อกเลยครับเหมือนแบบช็อกเหมือนจ้องอยู่พักหนึ่งพอรู้สึกตัวรีบคุมโปง พอคุมโปงเขาได้ยินเสียงเหมือนเสียงเดินเข้ามาใกล้ๆเหมือนเสียงเดินเข้ามาใกล้ๆในขณะที่มีเสียงเดินเขาก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ไปด้วยนะครับ และเสียงเดินนั้นมันก็มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆจนคุณนบพูดลอยๆว่า ตาเด่นนบกลัว อย่ามาหลอกหลอนนบเลยเดี๋ยวนบจะทำบุญไปให้ เหมือนเสียงนั้นน่ะก็ค่อยๆหายไปและเขาก็หลับ ไม่รู้เขาบอกไม่รู้หลับไปตอนไหนและเขาก็หลับไปตื่นมาเขาก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้ชาวบ้านและก็พ่อแม่ฟัง แล้วก็สัปเหร่อด้วยสัปเหร่อก็บอกว่า อ๋อเอ็งก็เห็นเหรอเมื่อคืนน่ะข้าเห็นตาเด่นน่ะ มายืนอยู่ตรงหน้าโลงศพอ่ะข้าก็เลยสวดมนต์แล้วสักพักตาเด่นแกก็หายไป สัปเหร่อเขาบอกไว้ว่าอย่างนี้คุณโนกก็บอกว่าอ๋อได้ยินเสียงสวดมนต์เสียงสวดมนต์จากสัปเหร่อนี่เองสวดหลังจากฌาปนกิจศพไปได้ไม่กี่วันเนี่ยเหมือนบ้านตาเด่นอ่ะมีคนอยู่ก็แก๊กก็แก๊กเหมือนตาเด่นยังอยู่อ่ะเรื่องราวเนี้ยมันก็จะเกิดอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง เสียงที่ทำก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กในบ้านอ่ะมันก็เริ่มหายไปหายไปหายไปเรื่อยๆจนไม่เจอเสียงนั้นอีกเลยในจนถึงปัจจุบันนี้ครับ เรื่องราวก็จบลงครับผม โอเคครับผมก่อนออกไปฝากกดติดตามฝากกดไลค์คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนเจอกันใหม่ EP หน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ